โอเคครับผมขอสวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire นะครับวันนี้ครับผมก็จะมาทำการแจกโค้ดนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะพาไปอัปเดตกิจกรรมก่อนเนาะใครที่อยากได้โค้ดฟรีนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ไว้นะครับแล้วก็ดูคลิปจนจบนะครับก็คือประมาณตอนผม stream ครับผมไม่รู้ผม stream ตอนไหนผมได้ ของจากในนี้นะครับเป็นแพนด้าฟรีครับไอตัวแพนด้าตัวเนี้ยครับที่ผมใช้อยู่นะ อันนี้คือผมได้ฟรีนะครับได้ทั้ง skin แล้วก็ได้ทั้งชุดที่มันใส่นะครับตัว อันนี้ก็เป็นชุดฟรีนะครับเป็นชุดแพนด้านะผมไม่รู้ว่ามันได้ยังไงเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับไอเนี่ยครับเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับพวกนี้แน่นอนนะก็คลิกมาตรงหน้านี้ครับเราก็จะได้แพนด้าฟรีอันนึงนะครับส่วนใครที่อยากได้โค้ดปืนนะครับเมื่อวานนะครับผมได้ทำการเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น โค้ดเกี่ยวกับปืนเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูก่อนเป็นดูตรงคอลเลกชันใช่ไหมครับนี่ครับ ปืนสวยๆพวกนี้ครับผมเปิดเอามาจาก โค้ดที่จำกัดการซื้อตรงนี้นะส่วนใครที่อยากได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปนี้นะครับคอมเมนต์ UID ด้านล่างนะครับ เขาสามารถคอมเมนต์ UID ด้านล่างได้ว่าอยากได้อะไรนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไป ดูกันเลยนะครับว่า ร้านค้ามันมีอะไรบ้าง กดไลค์คลิปนี้กดติดตามคลิปนี้คอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้ทิ้งลิงก์ UID ไว้แค่นั้นเองครับทิ้ง UID ไว้ขอเหตุผลที่อยากได้กับ UID นะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มแจกนะ เดี๋ยวผมน่าจะสุ่มแจกในไลฟ์สตรีมครับใครที่อยากรู้ว่าตัวเองได้หรือไม่ได้นะครับผมจะไลฟ์สตรีมทุกๆ6โมงเย็นนะครับก็ใกล้ถึง6โมงเย็นก็มาดูกันได้นะครับไลฟ์ทุกวันนะครับ6โมงเย็นเด้อ ก็ผมจะแจกในไลฟ์สตรีมเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากดูผมไลฟ์ด้วยผมก็เปิดเล่น 4x4 นะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นกับสตรีมเมอร์อะไรเงี้ย อยากไปซื้อบัตรอะไรก็เอาไปซื้อได้ครับผมจะแจกเป็นโค้ดบัตร Garena นะครับ ก็ใครอยากได้อะไรก็ไปซื้อกันเอาเองนะครับผมจะไม่จำกัดนะแค่เม้น UID ไว้ครับแล้วก็ คอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้นะครับกดไลค์คลิปนี้กดติดตามคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับคลิปผมมีแจกทุกวันครับผมสตรีมทุกวันผมแจกทุกวันโอเคเนาะใครที่อยากได้ก็อย่าลืมทำตามกติกานะครับเดี๋ยวกติกาผมจะทิ้งไว้ข้างล่างอีกทีนะครับ ใครที่อยากได้ก็จัดไปนะครับตามกติกาข้างล่างนะ กดไลค์คลิปนี้กดติดตามคลิปนี้คอมเมนต์ UID หรือพร้อมเหตุผลที่อยากได้แค่4ขั้นตอนเอง นะครับส่วน อันนี้ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะใครที่อยากกดติดตามผมใครที่อยากแบบได้โค้ดทุกวันนะครับผมสตรีมทุกวันผมก็แจกทุกวันในไลฟ์สตรีมนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยนะครับผมจะแจกทุกๆ6โมงเย็นนะครับ ใครอยากรู้ว่าตัวเองได้หรือเปล่านะครับ6โมงเย็น มาดูสตรีมผมได้นะครับโอเคเอ้ย โห อ๋อเลื่อนขั้นพอได้อันนี้เนาะเราไม่เลื่อนก็แสดงว่าเรายังไม่ได้โอเคไม่เป็นไรโอเคนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปละใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปนี้นะคอมเมนต์ UID ไว้แล้วก็คอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้นะครับแจกทุกไลฟ์สตรีมผมในช่องเฟซYouTube นะครับ6โมงเย็นนะครับเดี๋ยวเจอกันสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม